เฟิร์มแวร์เวอร์ชัน3.00 ของ GFX 100 มาพร้อมฟังก์ชัน Pixel Shift เดี๋ยวมาทำความรู้จักและวิธีการใช้งานกันครับ ฟังก์ชัน Pixel Shift เป็นฟังก์ชันที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับกล้อง ดิจิตอล Medium Format Fujifilm GFX 100 ให้สามารถถ่ายภาพได้ที่ความละเอียดสูงถึง 400 ล้านพิกเซล โดยการทำงานนั้นจะใช้ชุดระบบป้องกันการสั่นไหวภายในตัวกล้อง หรือ IBIS ในการขยับและบันทึกภาพทั้งหมด 16 ภาพ โดยนำภาพทั้ง 16 ภาพนั้นไปรวมในโปรแกรม Fujifilm Pixel Shift Combiner เพื่อให้มีความละเอียดสูงขึ้น และมีสีที่สมจริงมากยิ่งขึ้น สำหรับการทำงานนะครับผมเริ่มต้นเลย เราจะต้องอัปเดตตัวเฟิร์มแวร์ของตัวกล้องให้เป็นเวอร์ชัน 3.00 ก่อนนะครับ จากนั้นทำการดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม Fujifilm Pixel Shift Combiner โดยตัวโปรแกรมนั้นจะรองรับระบบปฏิบัติการทั้ง Windows และ Mac หลังจากอัปเดตเฟิร์มแวร์และติดตั้งซอฟต์แวร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานกันครับ ให้ทำการหมุนแป้น Drive นะครับมาที่ตำแหน่ง Multi นะครับ จากนั้นทำการกดปุ่ม Drive เลือกคำสั่งลงมานะครับที่คำสั่ง Pixel Shift Multi Shot นะครับ โดยตัวกล้องจะแสดงตัวเลือกการหน่วงเวลานะครับ โดยตัวเลือกช็อตนะครับผมจะเป็นการถ่ายต่อเนื่องนะครับ และมีตัวเลือก 1 วินาทีนะครับ 2 วินาที 5 วินาที และ 15 วินาทีครับ โดยตัวกล้องนะครับจะบังคับปิดการใช้งานระบบป้องกันการสั่นไหวภายในตัวกล้องหรือ IBIS นะครับ และบังคับการใช้งานชนิดชัตเตอร์นะเป็นแบบ Electronic Shutter ครับ และสำหรับการบันทึกนะครับผมตัวนี้จะบันทึกได้แต่ไฟล์ RAW นะครับผม โดยเมื่อที่เรากดเข้ามาที่เมนูนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวกล้องนั้นจะให้เราเลือกแต่ไฟล์ RAW เท่านั้นนะครับ ในส่วนของ RAW Recording นะครับผมจะบังคับการใช้งานเป็น lossless นะครับ และสามารถปรับตัว output depth ได้นะครับ เป็น 14 บิตหรือ 16 บิตนะครับ โดยจะต่างกันที่ความเร็วนะครับ โดยหากเราเลือก output depth ที่ 14 บิต จะได้ความเร็วในการถ่ายที่เร็วกว่า 16 บิตครับสำหรับข้อควรระวังนะครับในการใช้งานฟังก์ชัน Pixel Shift นะครับมีดังนี้ครับ เหมาะกับการถ่ายวัตถุที่อยู่นิ่ง สภาพแสงที่ถ่ายควรจะนิ่งนะครับผมไม่ควรถ่ายในสถานที่ที่แสงมีการเปลี่ยนแปลงครับ ตั้งอยู่บนขาตั้งกล้องที่มีความแข็งแรงและมั่นคงครับ สถานที่ที่ตั้งกล้องนะครับผมควรอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีการสั่นไหวนะครับ หลังจากตั้งค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดระบบ Self Timer เพื่อลดการสั่นไหวในการถ่ายภาพ จากนั้นให้เริ่มทำการถ่ายภาพ จากนั้นให้ทำการคัดลอกไฟล์ที่ถ่ายด้วยฟังก์ชัน Pixel Shift ลงสู่คอมพิวเตอร์ที่ใช้งานครับ จากนั้นให้ทำการเปิดโปรแกรม Fujifilm Pixel Shift Combiner เมื่อโปรแกรมเปิดขึ้นมาแล้วให้เลือกไปที่ Register Job แล้วเลือกไปยังตำแหน่งโฟลเดอร์ที่ทำการคัดลอกไฟล์ที่ถ่ายด้วยฟังก์ชัน Pixel Shift ทำการเลือกไฟล์แล้วกด Open ตัวโปรแกรมจะทำการรวมภาพทั้งหมดให้ เมื่อโปรแกรมรวมภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว Status จะแสดงค่าเป็น Complete เมื่อเราเปิดโฟลเดอร์ที่เราทำการคัดลอกไฟล์ต้นฉบับเอาไว้แล้ว จะเห็นได้ว่าไฟล์ที่รวมออกมาเรียบร้อยแล้วนั้นได้ไฟล์เป็นนามสกุล DNG สำหรับไฟล์ DNG นั้นจะสามารถเปิดใช้งานได้บนโปรแกรม Capture One Capture One Express Adobe Lightroom Adobe Photoshop เป็นต้น นอกจากนี้นะครับผมโปรแกรม Fujifilm Pixel Shift Combiner นะครับยังมีความสามารถในการสั่งถ่ายภาพผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผมและจะทำการบันทึกภาพลงในคอมพิวเตอร์และรวมภาพนะครับเป็นภาพ DNG ให้ผ่านซอฟต์แวร์ได้เลยครับ สำหรับการใช้งานนะครับผมหลังจากเปิดโปรแกรม Fujifilm Pixel Shift Combiner ขึ้นมาแล้วนะครับบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ Tether Shooting นะครับให้เราเลือกเป็น On นะครับตัวกล้องนะครับจะให้เราตั้งค่าในส่วนของ Interval ได้นะครับว่าเราต้องการใช้การหน่วงเวลาเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมจากนั้นให้ทำการเลือกโฟลเดอร์ปลายทางในการเซฟไฟล์นะครับ เมื่อพร้อมแล้วให้ทำการกดปุ่ม Shoot ครับ นอกจากนี้นะครับผมฟังก์ชัน Pixel Shift นะครับยังสามารถใช้งานได้ร่วมกับแฟลชด้วยนะครับโดยมีเงื่อนไขคือค่า Output Depth จะต้องอยู่ที่ 14 บิตเท่านั้น และความเร็วชัตเตอร์จะต้องต่ำกว่า 1/5 วินาที